อ้าปากค้าง เปิดจำนวนเงินที่ lisa ขายของให้แบรนด์ดังยอดพุ่งปรี๊ดขนาดนี้ ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะโพสต์อะไรลงอินสตาแกรม lisa blackpink ก็ทำเงินมหาศาลจริงๆค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2020 lisa ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็น brand ambassador ระดับโลก Global Brand Ambassador ของแบรนด์เซลีน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แถมสินค้าราคาแพงๆของแบรนด์เซลีน ก็ถูกขายหมดเกลี้ยงเพียงพริบตาเดียว ล่าสุดวันที่ 18 มกราคม 2023 Twitter Account @popbase ได้ออกมาเผยข้อมูลอันดับของ Influencer of the Year 2022 ที่ทำยอดขายเข้าแบรนด์โกยเงินรัวๆ โดย lisa อยู่อันดับที่ 4 ทำเงิน 136 ดอลลาร์ million EMV หรือเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 4,500 ล้าน 240,000.00 ในขณะที่เพื่อนร่วมวงอย่างจีซูครองอันดับหนึ่งทำเงินถึง 198 ดอลลาร์ million 6,500 ล้านบาท อันดับที่ 2 ตกเป็นของโรเซ่ทำเงิน 188 ดอลลาร์ million 6,220 ล้าน 920,000.00 และอันดับ 3 ตกเป็นของเจนนี่ทำเงิน 148 ดอลลาร์ million 4,897 ล้าน 320,000.00